สวัสดีค่ะ พบกับช่องเกษตรกรหญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดู อะไรสักอย่าง อันนี้แคคตัส เมื่อกี้ปีนไป ห่อชมพู่ ไปเห็นอะไรบางอย่าง ห่อชมพู่ มาเห็นสิ่งนี้ แทนแทน ไข่นก ไข่นกเขาค่ะ 2 ฟอง นกเขา จะเป็นนก ขี้เกียจ ทำรังเล็กๆตื้นๆดู เล็กๆตื้นๆแค่นี้เอง แล้วก็มาไข่ไว้ เสี่ยงตัวตกแตกมากๆ ขอจับดูหน่อยนะ ขอจับดูหน่อย นี่ มันจะไม่ไข่มากหรอกค่ะ ไข่ประมาณแค่นี้แหละ นกกระจอก แล้วก็ เห็นอะไรอีกบางอย่าง บ้านเราอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าขนุนไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ว่านนางคุ้มตา แคทเรียเอื้อง ร่มรื่นตาบ้านเรา ต้นชมพู่ต้นบักใหญ่ตา มีอะไรอีกอยู่บนต้นชมพู่ เห็น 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 ทุกท่านเห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหม เดี๋ยวจะซูมให้ดู นั่น รังผึ้ง รังผึ้งจ้า รังผึ้ง น้ำผึ้งเดือน 5จะหวาน นี่ บ้านเราอุดมสมบูรณ์จ้า ขนุนบ่ฮู้เป็นหยัง ปีนี้ลูกเล็ก มะนาว แล้วก็ ขนุนข้างบ้านกองเต็มพื้นอีกแล้วตา ขนุนข้างบ้าน เต็มเลย ชมพู่รอบสองไม่ดก นี่บันไดตา บันไดปีนขึ้น <laughs> บันไดปีนขึ้นไป รังนกจะอยู่ตรงนี้ รังนกจะอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ที่เห็นอยู่ ทางนี้ก็จะเป็นดอกขจร ต้นขจร ฝรั่ง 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 ขจร กำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอกตา คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ